ว่า ไอเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่ว่า
แลนด์มาร์คใหม่
เรียกนักท่องเที่ยว
เออดึงดูดนักท่องเที่ยว
เยอะมากแม่นะ อันนี้เขา
ต้องบอกเลยว่าการที่สร้าง Jurassic World ขึ้นมาเนี่ย มันคือเป็นจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็มให้กับเอเชียทิกเลยนะ
โอ้
จะเห็นได้ว่านะครับผมความความอลังการตรงนี้นะแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับหันไปฝั่งโน้นนะครับ จะเห็นอ่าเสาชิงช้าที่ขนาดใหญ่ ซึ่งมันเข้ากันมาก ๆ นะ
น่าจะเป็นจอ แอล อี ดี ป่ะ
จอจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ อันนี้ก็ อันนี้ก็เรียกว่าน้ำน้ำแค่น้ำย่อยนะ
โอ้โห
แค่น้ำย่อยนะ เข้าไปข้างในนี่โอ้จะสุดอลังการเลย
โอ้มีทุกอย่างเลยตรงนี้นะ โอ้ทุกคนดูนะ มันสุดยอดจริงๆนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากครับ เป็นอะไรที่แบบ ลงตัวมากๆนะครับพี่ๆเพื่อนนะ มันแบบนะครับเป็นร้านเก่าๆนะครับนะอยู่ตรงนี้นะเขาตกแต่งโอ้โหเป็นน่าจะเป็นร้านที่แบบ เอารถนะรถสมัยก่อนนะทุกคนมาทำผลิต เพื่อนวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ท่าเรือเอเชียทิกนะพี่ทุกคนนะก็มาดูบรรยากาศกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่ๆเพื่อนวันนี้ก็พามาอัปเดตอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ๆเพื่อนนะตอนนี้ผมก็เพิ่งลงจะลงเรือนะครับนะ ตอนนี้เรือก็ได้มาเทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ๆเพื่อนนะ อันนี้คือท่าเรือ เอเชียเอเชียทิกนะทุกคนนะ ก็มาดูกันนะครับโอ้โห ตรงนู้นใส่กันแล้ว โอ้ นะครับ โน่นนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็คึกคืนนะครับนะ อันนี้คือท่าเรือเอเชียทิกเนาะมามิด
เอเชียติก
เอเชียทิกนะครับผมอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เท่าไหร่นะครับออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับนะผู้คนเยอะแยะมากมายมากๆครับเรือแห่งนี้
ฝั่งนี้เป็น แลนด์มาร์คเปิดใหม่นะ
ฝั่งนี้แหละครับเป่ามิตร
ใช่ใช่นะ Jurassic World
Jurassic World
เบิร์กเบิร์ก
โอ้เบิร์ดเหรอครับเป่ามิตร โอ้
เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยมากๆใช่ใช่จะเป็นอ่าไดโนไดโนเสาร์แบบจอ
ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ
แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะ
ตรงนี้อะนะ
ใช่
โอ
อ้ยู่ข้างบนแต่แต่ข้างในน่าจะสุดอลังการนะ
เออ
แต่ข้างในน่าจะเป็นจอใหญ่ แต่ข้างบนก็จะมีอยู่จอใหญ่ แล้วจะยังไงก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน
นี่มันสุดยอดจริงๆครับผม อันนี้คือเป็นจุดที่ว่า ไอเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่ว่า
แลนด์มาร์คใหม่
เรียกนักท่องเที่ยว
เออดึงดูดนักท่องเที่ยว
เยอะมากแม่นะอันนี้เขาอ่านว่ายังไงครับ
Jurassic World
Jurassic World
ใช่
โอ้โห ทุกคน
มันจะเป็นรูปไดโนเสาร์
ว้าวทุกคนมุมนี้ผมไม่เคยมานะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นที่เปิดใหม่นะครับก็เป็นครั้งแรกของผมอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ก็อยากบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ว้าวทุกคน นี่สุดยอดจริงๆครับผม อ่า โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับอมิตร เออ อันนี้คือท่าเรือเอเชียทิก
เอเชียทิก
นะครับทุกคน อันนี้ผมจะพาเลาะชมบรรยากาศนะครับ
เอเชีย
จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะ
ใช่ใช่
ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งถือว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ
อ่า
ถือว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับนะ โอ้นะครับดูครับมาดูกันนะครับนะ แล้วก็มีงานงานท้องถิ่นนะครับนะจะเป็นพวกของกินต่างๆนะ
งาน อ่าครับ
ของกินท้องถิ่นทางฝั่งนี้เนาะ เขตทางฝั่งนี้
แต่ แต่ที่ที่ที่สำคัญนะจะเห็น อาหารไทยนะ เขา จะแปะป้ายราคาอย่างชัดเจนนะแปะป้ายราคานะ
เอออันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไม ก็อย่างที่บอกมันเป็นความชัดเจนของเขาเนาะ
ความชัดเจนก็คือว่า
เออ
มัน เราก็ไม่รู้ว่าเออมันจะแพงหรือมันจะถูกก็ต้องปิด
เราจะไม่ต้องสงสัย
แม่ไม่ต้องใส่
อ๋อ
ก็คืออ่าชาวต่างชาติจะจะซื้อแบบนี้ก็คือความพอใจของชาวต่างชาติ อ่าเราก็เราบอกว่า อ่า มันก็คือแบบความสบายใจ ควักตังออกมาเนี่ยราคานี้ราคานี้เลยเนี่ยครับ
โอ้โห
มีลดราคาด้วยนะ
เออ
ลดราคา สองร้อยสี่สิบบาทลดเหลือสองร้อยบาทโอ้โหเป็นโปรโมชั่น
สุดยอดจริงๆนะครับทุกคน มามาดูอีกมุมมุมหนึ่งนะครับนะ
ไปดูน้ำตก
ผมเชื่อ
น้ำตกไปดูไหม
มีน้ำตกด้วยเหรอบามิด
นี่นี่
อันนี้อะไรอ่ะทำไมมันรู้สึกแอร์เย็นๆยังไงไม่รู้
เข้าไปข้างในเข้าไปไปดู น้ำตก
อันนี้มันเข้าได้ด้วยเหรอบามิด
มันต้องเสียตังค์นะเนี่ย
เสียตังค์ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้
น้ำตก
ทุกคน ว้าว โอ้
ไม่ต้องไปเห็นที่ไหนมาดูทีนี้ก็
บามิด
เหมือนน้ำน้ำตก ไม่ต้อง
น้ำตกอะไรเนี่ย
ไม่ต้องตำไม่ต้องไปดู
น้ำตกของจริงปะเนี่ย เออบามิด
<laughs> ดูไหม
เออ
เหมือนจริงไหม
เหมือนจริงมากเลยนะ
เออนั่นแหละ
ทุกคนอันนี้เป็นน่าจะเป็นสวนสัตว์เนาะที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นสำรองเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สวนสัตว์สำรองคล้ายๆพวกไดโนเสาร์ปะ
ใช่
โอ้นี่ไงครับ โอ้ ไดโนเสาร์นะทุกคนดูนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรนะ
อ่า
เพราะว่าเรายังไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะแต่ว่าข้าวันหนึ่งมีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะ
ครับ
เออทุกคน ที่ที่ผมเห็นนะชาวต่างชาติเยอะมากๆหมอวิทย์ ดูนะครับ
ชาวต่างชาติเยอะ
เออบอกได้เลยว่า เยอะจริงๆนะครับโอ
ต้องบอกต้องบอกได้ว่าต้องบอกได้ว่าการที่สร้าง
้
Jurassic World ขึ้นมาเนี่ยมันคือเป็นจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็มให้กับเอเชียทิกเลยนะ
โอ้
จะเห็นได้ว่านะครับผมความความอลังการตรงนี้นะแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับหันไปฝั่งโน้นนะครับจะเห็นอ่าเสาชิงช้าที่ขนาดใหญ่ซึ่งมันเข้ากันมากๆนะมันเข้าเข้ากันมาก
ใช่ใช่ใช่ เออ
สุดยอดจริงๆนะครับ
อันนี้มันมันแบบอยากบอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะ
อ่า
คนไหนยังไม่มานี่อยากบอกได้เลยว่าแนะนำให้มาลองดูนะลองดูสักครั้งนะครับนะ
ใช่ใช่ ก็ต้องก็ต้องบอกต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมานะที่ผ่านมานะ สำหรับเอเชียทีคนะมัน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 เหมือนกับขาดอะไรไปสักอย่าง มันเหมือนกับขาดอะไรไปสักอย่างนะ พอเราพอนักท่องเที่ยวขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีอาหารมีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้ อ่ารับประทานอย่างแบบจุใจอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ยังขาดอะไรขาดการท่องเที่ยวขาดการแบบ ชมความงดงามแต่ณเวลานี้นะครับผมณเวลานี้ก็มี
อืม
Jurassic World ขึ้นมาแล้วก็คือมาเติมเต็มเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญเลยล่ะเออสำคัญเลยแหละทำให้ ที่นี่ อ่าดูน่าเที่ยวอีกมากขึ้นนะฮะ นี่แหละ นี่นักท่องเที่ยวเข้าไป
โอ้ สุดยอดมากๆครับ
แต่เราไม่มีวาสนาที่จะเข้าไปหรอก
<laughs> ถ้าคนไหนอยากให้เราเข้าไปก็สนับสนุนเนาะอยากจะเป็นให้เรา เข้าพาไปดูก็สามารถได้เหมือนกันเนาะ
โอ้นี่ไงนะ
โอ้นี่ไงทุกคน น่าจะเป็นจอ แอล อี ดี ป่ะ
จอจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เรียกว่าน้ำน้ำแค่น้ำย่อยนะ
โอ้โห
แค่น้ำย่อยนะเข้าไปข้างในนี่โอ้จะสุดอลังการเลย
โอ้มีทุกอย่างเลยตรงนี้นะ โอ้ทุกคนดูนะ อันนี้ผม บอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากครับ เป็นอะไรที่แบบ ลงตัวมากๆนะครับพี่ๆเพื่อนนะ มันแบบผมจะพูดยังไงอ่ะมันแบบมันลงตัวนะ แต่ว่าถ้าเข้าไปน่าจะเสียตังค์นะป่ะทุกคนนะนี่ครับผมโอ้โหงดงามมากๆเลยนะทุกคนนะอันนี้ผมจะพาเดินรอบๆนะครับทุกคนนะพาเดินพาทุกคนเดินรอบๆนะเป็นอะไรที่แบบบอกได้เลยว่ามันมันสุดยอดและยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับถือว่าตอบโจทย์จริงๆนะครับนะที่ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาบอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์จริงๆนะครับนะคู่คน โอ้โหนะครับเข้าไปข้างในกันเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นจุดที่นั่งพักผ่อนเนาะเป็นจุดที่นั่งพักผ่อนสามารถแบบไปนั่งพักผ่อนได้นะครับนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะวันนี้จะพาทุกคนเดินทั่ว เดินให้เกือบเกือบทั่วสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะ โอเคครับผม อันนี้ก็โอ้โหจุดนี้ผมยังไม่เคยพาทุกคนมานะครับผมจะไปอยู่จุดไหนข้างหน้านะครับส่วนใหญ่ผมจะไปอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอีกจุดจุดที่ว่า หลายๆคนก็คงมาหลายๆคนก็คงอาจจะไม่ได้เห็นนะครับแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมานะครับนี่ครับอันนี้คือท่าเรือแอ็กซิทิกนะครับนะเป็นท่าเรือหนึ่งที่ว่า คนส่วนใหญ่นะครับชาวต่างชาตินิยมมาเล่นมาเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับนะมันงดงามจริงๆนะครับโอ้โหทุกคน อันนี้บรรยากาศนะครับ สะดวกสบายครับมีบิ๊กซีด้วยนะครับอยู่ด้านข้างนะครับนะเออสะดวกสบายจริงๆนะครับนะ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะพาทุกคนเข้าไปนะครับนะคนไหนอยากสนับสนุนนะครับอยากให้ผมพาเข้าไปก็สามารถสนับสนุนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วอะไรก็ว่ากันไปนะครับพี่ๆนะ เออ บรรยากาศแน่นอนครับผม บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟนะครับเป็นร้านเก่าๆนะครับนะอยู่ตรงนี้นะเขาตกแต่งโอ้โหเป็นน่าจะเป็นร้านที่แบบ เอารถนะรถสมัยก่อนนะทุกคนมาทำผลิตเป็นร้านนะก็ถือว่าเป็นการลงตัวอีกแบบหนึ่งนะเป็นการลงตัวอีกแบบหนึ่งนะครับนะเป็นการลงตัวที่มีความสวยงามจริงๆนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะแนะนำมากๆนะครับนะคนไหนอยากจะมาก็สามารถมาได้เลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับดูนะครับ ผู้คนมากมายนะครับอยู่ข้างในนะครับนะ ราคาผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะพี่ๆนะถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆเพื่อนเข้าไปรับชมข้างในนะครับนะแต่วันนี้ก็คงอาจจะไม่ได้พาพี่ๆเพื่อนเข้าไปนะครับก็ให้ดูรอบๆสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับแน่นอนครับผม ที่หลายๆคนเห็นนั่นก็คือ ชาวต่างชาตินะครับเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับมากันแบบโอ้โหบอกได้เลยว่า สุดยอดจริงๆไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆครับผมเยอะแยะมากมาย มากๆครับพี่ๆเพื่อนนะ ดูนะครับถ้าตกกลางคืนยิ่งสวยนะครับมาจุดนี้นะ ถ้าตกเป็นกลางคืนยิ่งมีความสวยงามนะครับ สามารถมาได้นะครับค่าเรือนะครับค่าเรือไม่ได้เสียสักบาทนะครับนะนี่แหละทำไมนักท่องเที่ยวถึงมาเยอะแยะมากมายเพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่ได้เสียค่าเรือสักบาทนะครับนะก็นั่งเรือฟรีนะครับมาเที่ยวชมบรรยากาศสถานที่แห่งนี้นะครับโอ้โหนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำลองสิ่งที่คนไทยคิดค้นขึ้นมานะครับนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมนะครับ ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันนะครับนะเป็นสิ่งที่จำลองนะครับขึ้นมานะครับเป็นภาพสามมิตินะครับอยู่ข้างในนะเป็นภาพที่ จะเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างเช่นไดโนเสาร์นะครับนะไดโนเสาร์ก็เกิดมาในยุคหลายๆพันปีนะครับนะแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับนะก็ได้แค่ เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์จำลองขึ้นมานะครับเป็นภาพจำลองขึ้นมาเนาะ แต่ว่าหน้าหน้าจริงเขาลักษณะความเป็นจริงเขาเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่นี่คือสิ่งที่เกิดจำลองเกิดขึ้นมานะครับก็โอ้นะครับชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติหลั่งไหลกันมา ใช้คำว่าเยอะจริงๆนะครับ ดูนะครับผู้คน กำลังเข้าไปข้างในนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รอคิวนะครับรอคิวเข้าไปรับชมนะครับนะ รับชมค่าตั๋วผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะพี่เพื่อนนะแต่ผมบอกได้เลยว่าน่าจะค่อนข้างแพงด้วยแหละทุกคนดูนะอันนี้คือประตูทางเข้าไปนะครับประตูก็จะเป็นไม้นะครับพี่เพื่อนนะ เป็นไม้นะครับไม่รู้ว่าไม้อะไรนะพี่เพื่อนโอ้โห คนค่อนข้างแน่นมากๆนะครับพี่เพื่อนข้างในนะ คนจะบอกได้เลยว่าแน่นจริงๆนะครับอยู่ข้างในเนาะแล้วก็มีสาวสวยสองคนด้วยนะพี่เพื่อนนะ ที่กำลังจะเข้าไปนี่ครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เดินเข้าไปชม นะครับบรรยากาศข้างในนะครับ ไม่น่าไม่ไม่น่าชมฟรีนะทุกคนนะน่าจะมีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรสักอย่างนะทุกคนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนแต่บอกผมเห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับนะเขาบอกว่าเสียน่าจะเสียประมาณสัก เกือบหนึ่งใบเทานะทุกคนนะเกือบหนึ่งใบเทาก็ถือว่าเป็น สำหรับผมแล้วสำหรับส่วนตัวผมแล้วมันถามว่าแพงไหมก็สำหรับส่วนตัวผมผมก็ว่าแพงนะแต่ว่าสำหรับ ชาวต่างชาติหรือว่าสำหรับนักท่องเที่ยวก็อาจจะดูถูกนะครับนะอาจจะดูถูกนะครับนะ ว่าอาจจะเสียตังค์นะครับพี่พี่ อันนี้เสียเสีย พี่ครับ พี่ครับอันนี้เสียตังค์เท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่เก้าแปดเก้าครับ เด็กเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าอ๋อโอเคครับ โอเคครับขอบคุณมากครับอ๋อโอเค ผู้ใหญ่ เจ็ดแปดเก้า เด็กน้อยเท่าไหร่วะลืมแล้วพี่สามแปดเก้าอะไรนี่แหละทุกคนทุกคนได้ยินก็คอมเมนต์มาหน่อยผมก็ฟังคร่าวๆนะครับนะก็สรุปแล้วก็คือเสียตังค์นะทุกคนนะเสียตังค์นะก็ถ้าเปิดแรกๆนะหลายๆคนยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะก็คงมาถ่ายกันแล้วนะ ค่าใช้จ่ายก็น่าจะเกือบหนึ่งใบเทาเนาะช่วงแรกๆนะแต่ว่าเพิ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ปรับลงนะปรับลงไปที่เรียบร้อยนะครับนะปรับลงไปที่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ผมอยากพาทุกคนมาเที่ยวอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งแต่ว่าผมเคยมาแล้วแหละแต่ว่าผมอยู่โซนโซนหน้านะจะเป็นโซนโซนหน้าก็คือเป็นโซนตรงเรือสำเภานะครับนะทุกคนนะแต่ว่าวันนี้ผมพามาดู สถานที่แห่งหนึ่งที่ว่า ได้จำลองนะได้จำลองภาพลองของไดโนเสาร์เนาะไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปในหลายพันปีก่อนนะครับได้จำลองขึ้นมานะครับแต่ว่าลักษณะท่าทางจริงเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่าเขาได้สำรองสำลองภาพขึ้นมาก็เป็นลักษณะแบบอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับเป็นไดโนเสาร์นะครับนะ เออก็ถือว่าสุดยอดมากจริงๆนะครับทุกคนนะถ้าคนไหนอยากให้ผมเข้ามาก็ คลิปนี้นะครับถ้ามีคนดูถึง <coughs> มีคนดูถึงแสนซับนะครับแล้วผมจะมาเข้าให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับนะถ้าถึงหนึ่งแสนซับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปลุยและก็ถ่ายชมบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นแบบชัดๆเจนๆกว่านี้นะครับนะแต่วันนี้ผมขอพาทุกคนเดินรอบๆชมบรรยากาศและก็ดูนักท่องเที่ยวนะครับที่หลั่งไหลกันมาเที่ยวเมืองไทยแน่นอนครับคนไหนมาก็ติดใจนะครับเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองศรีวิไลนะเป็นเมืองประเทศที่มีความสวยงามนะเป็นเมืองศรีวิไลนะครับไทยแลนด์ใครๆก็รู้นะครับนะทั่วโลกนะทุกทั่วมุมโลกนะครับที่มาเที่ยวเมืองไทยนะจาก อี พี ที่แล้วถ้าใครได้ดูนะครับที่ผมไปสนามบินนะครับสวรรณสุวรรณภูมินะครับใครๆก็คงจะรู้ดีนะครับเพราะว่ามีคนอยู่ตรงนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับต่อวันนะครับนะแน่นอนครับมาเขาไม่ได้มาเฉยๆครับพกตังมาเนาะมาเที่ยวพกตังมาซื้อซื้อจ่ายต่างๆนะครับนะเงินส่วนนั้นก็ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่กับรัฐบาลเนาะส่วนหนึ่งก็ไปอยู่กับแม่ค้าสาวขายต่างๆนะครับก็ถือว่าได้กันทั้งสองทางเนาะอ่ะทุกคนคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับนะก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกัน อี พี ถัดไปติดตามกันไว้นะทุกคนว่าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างไปเล่นไหนบ้างนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับต่อเม